าม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีชำมะกรูดแบบควบแน่นนะครับ เพราะว่ามะกรูดมันติดยากครับ แต่ทำวิธีนี้แล้วก็ได้ผลหลายครั้งนะครับทำอยู่ที่บ้านก็ได้หลายต้นแล้ว มีขวดเปล่าก็อย่าทิ้งนะครับ ก็เก็บไว้ทำเองครับ มีประโยชน์กว่า เนี่ยครับ วิธีทำก็หาขวดเปล่ามา แล้วก็มาตัดครับ ตัดประมาณครึ่งนึงนะครับ ตัดอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ได้ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็อย่าทิ้งนะครับ ก็เราก็มาตัดอย่างนี้ครับ ตัดเป็น3แฉกพอครับ ไม่ต้องตัดเยอะ นะครับ แล้วก็เรามาทำการเจาะนะครับ เจาะก็เจาะก้นตรงนี้ครับ แล้วก็เจาะข้างสัก3 ที เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ แต่พอให้มันระบายน้ำอะไรครับ นิดหน่อยสามจุดพอครับ ทำไม่ยากครับทำง่ายๆก็ทำ ไว้ปลูกเองเฉยๆไม่จำเป็นต้องสวยครับทำไว้เพาะเฉย แต่ก็ติดแน่ 100% ครับ โอเคครับ นี่เราก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้ก็พอละ ยอดมะกรูดเราก็เก็บมาก็จะใช้ยอดแก่นะครับใช้ยอดอ่อนๆใช้ยอดประมาณนี้ครับ ถ้าแก่ไปก็มันไม่ติดเราก็ตัดออก ตัดประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัดทิ้งนะครับใบตรงนี้แล้วก็หนาม พอหนามนี้ตัดทิ้งนะครับ ตัดก็ตัดครึ่งใบออกเลย ตัดอย่างละครึ่งใบนะครับ แค่นี้ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ตัดประมาณนี้ครับ ใช้อ่อนๆพอดีครับใช้แก่ไม่ค่อยติดครับ ใบตัดทิ้งหมดเลยครับ ตัดออกก็ได้ นี่ครับน้ำก็ตัดทิ้ง ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ บางคนเขาใช้น้ำยาใช้กะปิกับM150 นะครับแต่ว่าผมไม่ใช้ครับใช้แบบธรรมดาก็ติดแล้วครับเพราะว่า ทำหลายครั้งก็ติดหลายครั้งนะครับ จะทำให้ดูครับ
โอเค
นี่ครับเอาไป เราก็มาแช่น้ำไว้สักประมาณ15 นาทีพอน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าแล้วก็เราก็มา ประมาณนี้ครับ ตัดอย่างเงี้ยอันนี้ผมเตรียมไว้แล้วครับ15 นาที ไอ้นั้นต่างหากเพราะว่าผมตัดไว้ก่อนรอละ แล้วก็เจาะนิดหน่อย แล้วเสียบเข้าไปครับ เสียบไม่ต้องลึกมากเท่าไหร่ครับ แล้วกดให้แน่นนะครับ กดลงไป ลำต้นมันแน่นๆมันทรงตัวได้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ง่ายครับง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเรารอมาดูอีก เดือนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู รดน้ำนิดหน่อย แค่นี้ครับเพราะว่าบางคนเห็นใช้ M150 แล้วกะปิมันก็เกิดอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ใช้อย่างนี้ผมก็เกิดทุกต้นนะครับ นี่เราก็ที่เราเตรียมไว้ เราก็มา พวกนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องสวยครับ แต่ว่าอย่าให้ใบมันติดกับขวดนะเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ค่อยดี ติดยากนิดนึง กดหน่อย นี่ครับ ติดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร นี่ครับเข้ามาไฟตรงนี้ครับ ไอ้นี้ต้นนี้ผมทำเดือนหนึ่งละรากใกล้เกิดแล้ว ก็ยังสดอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ติดแล้วครับไอ้อยู่บ้านผมทำ3ต้นก็ไอ้ปลูกลงดินติดหมดแล้ว เดี๋ยวอีก2 เดือนเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูเดือนหนึ่งประมาณนี้ครับ2 เดือนปลูกได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เจาะ เสียบไปประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดไว้ นะครับ กดให้แน่นเลยนะครับลำต้นมันแล้วก็ กบ เนี่ยครับประมาณเนี้ย บางคนเขาก็ใช้นั่นแหละแต่มันไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกดน้ำก่อน กดน้ำนิดนึงให้มันชุ่มๆ เราไม่ต้องเปิดรถนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้เงี้ย เดือน2 เดือนก็ไม่เป็นไร แล้วเราก็รอดูรากตรงนี้ถ้ามันเกิดก็ แสดงว่าปลูกได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีตอนมันมีรากแล้วได้ผล ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยา มีกันไกล ต้องตัดกันเลย ชุดไทยยาวหมดเหรอ
มันไม่ยาวอะดิ
เอาเป็นนั่น นี่นะครับ แค่นี้เดี๋ยวไว้ทิ้งไว้สักเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วก็เปิดดูไม่ต้องรดน้ำอะไรเพิ่มนะครับก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ทิ้งยาวเลยผมทำมา30 ต้นก็ได้หมด นี่ผมทำใหม่ อันนี้ก็ ใบโหระพา ก็ติดละ3 อาทิตย์ติดแล้ว ดูรากตรงนี้ รากมันเกิดในถุงครับ เกิดแล้ว เดี๋ยวลองทำดูนะครับอันนี้ก็บางคนก็เคยทำแล้วแต่ว่า ผมก็มาทำให้ดูเฉยๆแหละเผื่อบางคนเขายังไม่เคย ครับก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ